วันนี้เราจะทำการแกล้งคนนึงนะครับ มองอะไรเพื่อน นายไม่รู้ชะตากรรมแล้วสินะ ว่าฉันกำลังจะแกล้งนายอยู่ และนายอยู่คนเดียวซะด้วยนะเพื่อนเลวานเลวัน ชื่อเลวันดอฟสกี้ ใช่ป่ะมันเขาจะทำไงครับ เฮ้ยเขาจะกันฐานเหรอ ไม่ให้กันไม่ให้กันครับ ไม่ให้กัน ไม่ให้กัน ไม่ไม่ไม่ให้กันไม่ให้กัน ไม่ให้กัน ไม่ให้กันครับไม่ให้กัน เอาไปเลย <laughs> ยินเอ๋อเลยยินเอ๋อเลย ไหน มีอะไรจริงก็กันบ้านไปสิเออเดี๋ยวเราเราชุดก่อนเลยกัน <laughs> แล้วค่อยไปทุบ เอาไปเพื่อน <laughs> ต่อทางอะไรของกูเนี่ย ต่อไม่ตรงเลย ทางซิกแซก นี่เพื่อนทำไมมันทำไม่กันบ้านนะเพื่อน เราต่อมาตรงกลางแล้วนะเพื่อน นี่ยาเป็นเกลียวเหมือน เฮ้ย เฮ้ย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 สวย ได้มาแล้วมันหนึ่งก้อนสวยสุดยอดเลย
ว้าว
ทำไมเพื่อนไม่กันบ้านวะ เฮ้ย มันจะทำอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ให้แตะเตียงเขาไม่ให้แตะเตียงแล้วเพื่อนหายไปไหนวะ ไม่ให้แตะเตียงไม่ให้แตะเตียงไม่ไม่ สวยสวยอู้จะตายจะตาย ไม่ให้เอือชิบหายแล้ว เตียงแตกครับเตียงแตก เตียงให้ได้แหกไปแล้วกลับมานี่สีแดงจะไปไหน ไม่ยอมครับไม่ยอม ทำนี้กับผมไม่ได้ ต้องชดใช้กรรม ชดใช้กรรมชดใช้กรรมเออตายไปซะอีกนู่นแล้วเพื่อนหายไปไหนวะอ้าวเพื่อนตายแล้ว โอเคนั้นเราตายเลยแล้วกันจะได้ไปแกล้งคนต่อไปเลยมาแล้วอุ๊ย ดูสิว่าเพื่อนมันจะทำอะไร ดูสิว่าพวกนี้จะเป็นสายสายบุกนะ ทำไมเพื่อนไม่กันเตียงเพื่อนจะได้แกล้ง ไม่มีใครไปกันเตียงเลยเหรอเพื่อนเพื่อนทำไมไม่กันเพื่อนเอ้ามีคนหลุดไปคนหนึ่งไอ้พวกนี้มันจะรอทองให้ได้ก่อนเลยอะโคตรลำเอียงอะโคตรลำเอียงอะโคตรลำเอียง ไม่มีใครกันเตียงเลยเหรอวะ แล้วสีแดงก็จะมาบุกแล้วเนี่ยโอ้ไม่ได้แกล้งสักที ไม่การไม่ต้องการไม่ต้องการ <laughs> เอ้ย เพื่อนไม่คิดว่ามีคนปาระเบิดมา ทองก้อนเดียวทองก้อนเดียวก็จะระเบิด อ่าสวย ไม่ต้องการเตียงไม่ต้องการไม่ต้องการเตียงไม่ต้องการ ไม่ต้องการ โอ้บอกไม่ฟังเลยวางระเบิด บึ้ม ไม่ต้องการไม่ต้องการ มันเปลืองบล็อก อ่ะมึงต่อกูก็คุณต่อดิไม่หยุดไม่หยุดครับไม่หยุด เฮ้ยสีแดงมา มาทำอะไร ใช้ระเบิดนี่แหละไวสุดละ What? What? ได้เปิดหยุด <laughs> เอาเชี่ยมึงด่ากูเฉยเลย ราคาที่ว่าฉันจะหยุดแค่นั้นเหรอ ไม่มีทางไม่มีทาง <laughs> ปาระเบิดแล้วมันตกพอดี อย่างชอบ บึ้ม <laughs> เอ้ยไม่มีใครตายวะก็น่าเสียดายเลย เอาละครับเรามี ของสุดของสุดอันตราย เฮ้ยสีแดงมันจะมา ชื่อปึ้ม เฮ้ยใครมา เพื่อนไปต่อสู้ดิเพื่อน นี่เป็นการหลอกเป็นการหลอกนี่นี่เป็นการหลอก เราจะแลกไฟบอลอีกรอบหนึ่งครับ ปาระเบิดเข้าไปเลยลวงแล้วลวงลวง เย็ดเป็นโคตรโคตรเทพเลย ให้ดินไหม อย่าตีกัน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  <laughs> สีแดงแตกเฉยเลย อย่าตีครับมันไม่ดี ไม่ได้เพชรมาทั้งสี่ก่อนอัพอะไรอยู่มั้ย อึ้งนี่ไงนี่ไง นี่แรกไม้สติ๊กก่อน เราเรารอแลกไปบอลต่อ สีสีโอ้ยเกือบตกเกือบตก เห็นไม้สติ๊กโอ้ย มันก็ใช้ไม้สติ๊กเหมือนกัน เออแค่นี้ก็สู้ไม่ได้เลยเพื่อนแค่นี้ก็สู้เกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเหลือสีเขียวที่ยังไม่แหกเลยนี่มา ด่ากูอีกแล้ว อย่าไปไว้นั่นเลยเพื่อนที่จะแกล้งนายต่อ โอ้โหสามลูกเลย เหี้ยเรื่องมันเหนือละ ตอนเราเราแรกทีทีนะครับเราจะแกล้งไอ้คนนี้อ้าว ออกเกมเฉยเลย ไม่เป็นไร ไม่แคร์ครับไม่แคร์เพราะเรามี เราจะไปแกล้งคนอื่นอยู่ครับ จากนั้นแลกอันนี้แลกอันนี้อันนี้อันนี้นี้ โอเค บุกกันเลยใช้เดียวครับใช้เดียว บุกสีอะไรดีสีที่อยู่ข้างหน้า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ มีใครปาอะไรมาวะ ที่เรื่องหนึ่งครับเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเป็นไงล่ะแกเป็นคนต่อไปสีแดง ก็ไม่นะ ก็ไม่ไหนจะไปไหน อะ ไปไหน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  <laughs> ลงไปซะต่อไปเหลือสีเขียวงั้นเหรอเหลือเขียวมันมีกี่คนโอ้ชิตมีสี่คน ดังนั้นเราต้องแลกอะไรดี เก็บไปบ้านก่อนเฮ้ยเจอสีเขียวอยู่ข้างหน้าผมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ปะเนี่ย มันมาตีได้ปะ ต้องเรื่องจริงจังครับต้องจริงจังไม่จริงโจ้สั่งโก้เดิมมันตีก่อน โอ้ยจะตายแล้ว เอ้าลงตายเฉยเลยสีเขียว เออเหลือเป็นหนึ่งก้อนจะแลกแลกดาบ เอาไข่แล้วกัน ไปเก็บเพชรก่อนเพื่อจะได้แลกดาบเอ็มชาร์หรือว่าไม่ต้องแลกดีครับ หรือว่าผมปาไข่ไปเลย ชื่อ ร้อยเจ็ด ถ้าเราไม่ได้ดาบเอ็มชาร์เราก็สู้ไม่ได้เด้ แลกดาบก่อนครับแลกดาบ แลกเลยแลกเลย อืมตอนนี้ฟูมาก รู้สึกว่าตอนนี้สีเขียวกำลังบุกมาหาผมนะครับ ดีครับรออะไร เราจะไปทางอ้อมครับ อุ้ยแลกเกาะได้เลยเนี่ย มามาบ้านผมทำไมนี่ เตียงเตียงกูก็แตกแล้วทำไมมึงมาบ้านกูกู นี่แลกเลยแลกเลย บุกครับบุกเลยครับบุกเลย ไม่มีอะไรต้องเสียครับ อืมมีใครอยู่บ้านสีเขียวไหมนี่โอ้ไม่อุ้ยเกือบเกือบ โอ้ชิต โอ้ไม่ ระเบิดเต็มเลย นี่นี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บ แป๊บหนึ่งเฮ้ยมาดิมามามา สวยสวยนี่โอ้ โอ้ ไม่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 โอ้ยมันถึงเนี่ยเอือเอา เพิ่กดออกเกม ถ้าใครชอบที่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยครับไปเจอกันคลิปหน้าบาย